ครับสวัสดีครับชาวยูทูบทุกท่านครับผม ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ คันนู้นเสร็จไปแล้วครับจอดอยู่ฝั่งนู้น อันนี้อีกคันหนึ่งครับผม อีกคันหนึ่งคันนี้ ถอดเปลี่ยนกระบอกอาร์มครับ กระบอกบูมกับบุ้งกีทำไปแล้ว เหลือถอดเปลี่ยนกระบอกอาร์มครับ200 ZX 200-5G เดี๋ยวรอเข้าที่ครับผม เขากำลังที่จะย้าย ที่ทำงานให้ครับผม ไปอยู่ข้างกับ ZX 200-3ครับ ZX 200-3เราย้ายก่อน รถมีหลายคันครับ มีหลายคันเยอะอยู่ โอ้โรลเลอร์นี่ แคเรียนี่ไปหมดแล้วนะ โอ้ โอ้โซ่ตึงเกินไป โซ่ตึงเกินไป ไม่มีหย่อนเลยครับ โอ้ยเดินเอ็ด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 เลย รถก็มีตั้งแต่ 7,000 ชั่วโมงถึงหมื่นกว่าชั่วโมงครับ มีอยู่10 กว่าคัน แต่ก็มีหลายรุ่นนะครับ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับบริษัทนี้ อะไร ครับ คันนี้แหละครับ เดี๋ยวถอดเปลี่ยน กระบอกอาร์มครับ แต่อันนี้ใส่มาสเปรย์ ใส่สเปรย์มานะ เป็นของศูนย์นะ ใส่สเปรย์มาเช็คดูนี่มันเป็นรอยเนี่ย นี่ มันเป็นรอยที่แกนไม่รู้ว่าเป็น จากเราหรือว่าเขาทำครับ ต้องเช็คดู ต้องเช็คดู เพราะเราก็ไม่รู้ว่า เขาใช้เป็นรอยหรือว่าเป็นรอยมาก่อนแล้ว เสี่ยโอออกความคิดเห็นไงครับ
เรื่องอะไรครับ
ฮะ นี่ครับ รถจอดกันเป็นตับเลยครับผม โอ้ โห มีทั้งดูซาน มีทั้งฮิตาชิโคมัสุ JCB โกเบก็มีครับ โกเบก็มี มีรถเกตรถทำถนน มีทุกอย่าง คูโบต้า โอ้ เดิมเลยเนี่ย ยังไม่เคยซ่อมเลยครับ คันนี้นะ ยังไม่เคยซ่อมเลยเนี่ย โอ้ ใช้คุ้มเกิน ดูครับ <laughs> โอ้ สุดยอดจริงๆ นี่ เปลี่ยนซีลมาใหม่ครับ ใหม่กิ๊บเลย ของแท้ ของแท้ สวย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  นี่ตัดต่อแกนใหม่ด้วยนะ ตัดต่อแกนใหม่ สวยกิ๊บ เนี่ย ใช้ยาวๆครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม นะ มาใส่กระบอก มาใส่กระบอกให้ด้วย มาใส่กระบอกให้ด้วย เซตระบบให้ด้วย เซต pressure ให้ด้วยครับ ไม่ใช่ว่า เราจะใส่กระบอกเสร็จก็คือเสร็จเลย เราต้องตรวจเช็ค ระบบต่างๆครับ ของเครื่องจักรไม่ว่าจะระบบรอบเครื่อง ระบบ pressure ระบบลายสัญญาณต่างๆ อุปกรณ์ตัวรถต่างๆ ว่าตัวรถมีอะไรเสียหายบ้าง ไม่ใช่ว่า เราจะทำแค่อย่างเดียวนะครับสำหรับทรัพย์มหาศาลเซอร์วิส จะไม่ทำอย่างนั้นครับผม หมดว่าให้มาใส่กระบอก หรือว่าให้ซ่อม จุดใดจุดหนึ่ง จะเซตระบบให้รถทั้งคันครับผม จะเซตระบบให้รถทั้งคัน เพื่อให้รถของท่านจาก รถของท่านใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพครับ จากที่ใช้งานมา เป็นเวลา นานแล้วก็ชั่วโมงเริ่มสูงครับผมประมาณ10,000 ชั่วโมงนี่ก็เริ่ม ต้องเซตระบบใหม่ครับผมไม่งั้น ระบบการทำงานมันจะด้อยลง เซตใหม่อะไรใหม่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แหม สบายสบาย เดี๋ยว ก็จะมีฝั่งคันนู้นอีกคันหนึ่งครับเนี่ยคันขีด3เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเขากำลังหารืออยู่ก่อน หารือกันอยู่ครับผมว่าจะเปลี่ยนซีล ลูกสูบครับ เปลี่ยนซีลลูกสูบใหม่ ทั้งสี่กระบอก เดี๋ยวเขา ทำการติดต่อทางลูกพี่ก่อนครับผม ก็ ขอบคุณทุกท่านครับผม ที่ อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน ผลัดกันฟัง ผลัดกันชม ผลัดกันแชร์ความรู้ต่างๆ ครับ เกี่ยวกับรถขุดครับผม ก็ถ่ายบ้าๆบอๆไปครับ ใคร สอบถามก็ ให้ไป ใครสอบถามก็ ตัวไหนบอกได้บอกครับ ตัวไหนบอกไม่ได้ ต้องไปเช็คที่รถก่อนครับผม เพราะบางสิ่งบางอย่างไม่สามารถมองเห็น โดยการบอกกล่าว จะ ต้องไปเจอหน้างานจริง ๆ ครับผม ก็ มีอะไรติดต่อหรือสอบถามก็ ติดต่อมาทาง ทรัพย์มหาศาลเซอร์วิสครับผม 0883621322 ครับ หรือว่า จะเข้าไปรับชมทาง YouTube ทรัพย์มหาศาลเซอร์วิส แล้วก็ทางเพจ Facebook ก็ มหาศาลรถขุดรถดัมซิ่งไทยแลนด์ครับผม มีช่องทางให้ท่านได้เลือกติดตามครับ ก็ เจอกันใหม่นะครับผม เดี๋ยวเดินทางกลับก่อนครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อย จบงาน ก็ต้องขอ กล่าวคำสวัสดีครับผม